นี่คือแถวรอขึ้นกระเช้านะจ๊ะ ยาวเวอร์ ซึ่งบอกเลยวันนี้ฉันไม่ขึ้นกระเช้า ฉันจะ นั่งรถบัสจ้ะ
สายที่เราจะไปคือสาย ยี่สิบสาม นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ bus station ได้เลยค่ะ ไม่ไกล แถมประหยัดกว่าอีกนะคะ แถวค่อนข้างยาวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อย ขาไปแค่ประมาณ แปดสิบ บาท นิดๆนะคะ ถือว่าไม่แพง แต่ถ้าเรานั่งกระเช้าไปกลับก็ let's say ถ้า standard ธรรมดาอยู่ที่พันกว่าบาทนะคะ พันต้นๆ ไม่เกินพันสอง เขาจะมีคนนับให้นะคะ วันนี้ว่านั่งไปยังไง นี่ก็จะนั่งกันยาวๆไปเลยจ้ะ ถึงแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวลงนะคะ หลับไปหนึ่งตื่นประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ
ถึงพระใหญ่แล้วนะคะ นี่ ด้านหลัง
อากาศค่อนข้างดีนะคะ คนก็ไม่เยอะมากเหมือนเสาร์อาทิตย์ มาค่ะ ตามแก้วมา เดี๋ยวแก้วจะพาไปทำบุญ
นี่นะคะ เตรียมขึ้นกันค่ะ แต่บางคนอยากจะซื้อ ticket ซื้อตั๋วนะคะ เข้าไปชมข้างล่าง ข้างในใต้ฐานพระจะมีจุดเป็นกึ่งๆพิพิธภัณฑ์ก็สามารถซื้อตั๋วได้ นะคะ นี่ จะมี รายละเอียดประมาณนี้ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นไปนะคะ นี่ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ถ้าจะเข้าไปข้างใต้นะคะ เดี๋ยวเราลงมาดู souvenir หรือของที่ระลึกตรงนี้กัน แต่ตอนนี้เราต้องเดินขึ้นไปแล้วค่ะ นี่ แก้วใช้เท้าซ้ายเริ่มก่อนนะ เมื่อกี้เหยียบ แล้วก็ขึ้น ไปค่ะ เราจะไปสู้ด้วยกัน เดินไปเท่าไหร่ก็เริ่มหอบแล้วนะคะ อากาศมันแรงกดอากาศต่ำค่อนข้างเยอะ เดินนิดนึงหอบค่ะ แต่ระหว่างนี้ยังนับขั้นบันไดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ากี่ขั้น
เดินไปอย่างใจจดใจจ่อนะคะ เมื่อไหร่จะถึงขอให้เฮงๆนึกอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ตั้งจิตตั้งใจขอพรจากท่านได้เลยนะคะ ที่นี่ชื่อองค์ท่านนะคะ เถียนฐานนะคะ หรือบิ๊กบูดาที่เกาะลันตานะคะ เวลาขอพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและข้อมูลที่อยากจะขออย่างใจจดใจจ่อนะคะ ขอให้สมหวังค่ะ นี่นะคะ ท้องฟ้านะ ฝั่งหนึ่งสีฟ้าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเมฆหมอกเลยค่ะ นี่เห็นไหม มันจะดำข้างหนึ่ง แต่อีกฝั่งจะฟ้าสดใส เตรียมรับทรัพย์กันเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นนางฟ้าที่ถวายเครื่องสักการะบูชาแต่บิ๊กบูดานะคะ ส่วนนี้ก็บรรยากาศรอบข้างของข้างบนบางส่วนที่แก้วถ่ายมาให้ชมกัน แล้วก็ใครที่กำลังโดนศัตรูแทงข้างหลังตั้งใจขอขอให้หมดเคราะห์ค่ะ นี้นะคะ แดดกำลังมาเลยค่ะ เมื่อกี้แดดมันสลับกับก้อนเมฆ ตอนนี้แก้วจะมาแจ้งว่าแก้วเดินขึ้นบันไดมากี่ขั้นนะคะ ตอนเมื่อกี้ที่หายไปแบบหยุดพักหอบ ก็คือ สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะคะ นับบันไดมาเผื่อใครจะเอาไปเป็นเลขนำโชค ลองเสี่ยงโชคกันดู และรอดูนะคะว่าเดี๋ยวแก้วจะไปที่ไหนต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เราจะเฮงไปด้วยกันค่ะ